ขอบคุณมากครับ โอเคครับถ้าถ้างานเยอะได้เงินเยอะเนี่ยมาแน่นอน โอเคเลยโอเคเลย ครับผม ครับขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้ฮัทก็มีเพลงสุดท้ายครับผมมันบอกแทนความรู้สึกของฮัทนะครับ
มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยวให้มีความหมายไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ไกลกัน จากที่เคยเย็นชาก็หวั่นไหว จากเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลยเธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจมีเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณทุกคนมากครับ
ดูแลเมื่อเธอล้มจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจสิ่งที่ฉัน มากมายเพียงใด เรามีกันไม่แพ้ ต่อไปนี้ สัญญา จะเกิดอะไรกับเธอแล้วแต่ คนคนนี้ไม่มีวันจะหายไป ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกายเมื่อได้มีเธออยู่ข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้ง หัวใจเพื่อเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย
ขอบคุณมากจริงครับผม ที่ทำให้เราได้มาเจอกันมารู้จักกันนะฮะดีใจมากๆครับผม น่ารักทุกคนนะ มันเป็นเอฟเฟกต์ครับผม
ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่ข้างข้างกัน ฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจเพื่อเธอเท่านั้น รักของเรา จะอยู่จนวันตาย โอ้
ขอบคุณมากครับ รักทุกคนเหมือนกันนะฮะ ครับผม ขอบคุณมากครับ อยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ อ่า เดี๋ยวช่วยปลุกคุณยายคุณตาด้วยนะ <laughs> รู้สึกแกกินอิ่มแล้วจะง่วง
ค่ะ
ได้หลับไปแล้วฝันดีเลย ได้ฟังฮัทร้องเพลงกล่อม เห็นไหมฮะ น่ารัก
ค่ะค่ะต่อไปก็เป็นช่วงที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของวันนี้เนาะก็คือ จะไม่มีฮัทวันนี้ได้ถ้าไม่มีพวกเขาเหล่านี้ก็เดี๋ยวพี่จะมีพวงมาลัยให้ฮัทกราบบุคคลที่เป็นคนสำคัญที่ทำให้ฮัทมีวันนี้นะคะก็คือคุณย่านะคะแล้วก็คุณพ่อแล้วก็
ครับผม ครับ
คุณลุงแล้วก็มี
ได้ครับ
นะคะ อ่า เป็น
อ่า ตรงไหนดีครับ ตรงนี้นะ <laughs> ขอบคุณมากนะครับ
ย่ารักนะลูกนะ ขอให้หลานทำอะไรนะลูกนะสำเร็จด้วยสมความปรารถนานะลูกนะ และเป็นคนดีของประชาชน แล้วก็ที่มาทุกๆคนรักทุกๆคนนะลูกนะก็รักลูกทุกคนนะลูกนะ แล้วทำอะไรต้องคิดนะลูกนะทำแต่สิ่งที่ดีๆนะลูกนะร้องเพลงก็เพราะ รูปรูปร่างก็หล่อนะหลาน ลูกนะ อายุมั่นขวัญยืนนะลูกนะเย็นเป็นสุขนะครับ รักมาก
อ่า ก็วันเกิดนี้ก็ครบยี่สิบเอ็ดปีแล้วลูกนะก็ขอให้ลูกประสบความสำเร็จ คิดการสิ่งใดในในสิ่งที่ดีๆก็ให้สมความปรารถนาทุกประการ แล้วก็ต้องเป็นคนดีนะลูกนะแล้วก็มีความจริงใจกับทุกๆคนนะลูกครับ
ไม่ได้มี
แบบนี้
ก็รักมาก
นี้
ต้องเชื่อฟังแบบนี้นะลูกนะ
แบบนี้เหมือนแม่
เออ
ครับ โอเค พิธีการ ครบแล้วนะครับ <laughs> อ้าวมีอะไรอีกครับ
ไม่มีคุณค่าไม่มีวันนี้